วันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของสุขภาพของพี่น้องประชาชนบ้านเรากันนะคะ วันนี้นะคะกับในเรื่องของอาหารบำรุงสมองของผู้สูงอายุให้ห่างไกลจากภาวะสมองเสื่อมค่ะ คุณผู้ฟังทางด้านของกรมการแพทย์โดยโรงพยาบาลพญาไทได้ให้ข้อมูลนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้สูงอายุจำนวนมากนะคะ ที่ป่วยด้วยโรคด้วยภาวะสมองเสื่อมค่ะ ซึ่งเป็น กลุ่มอาการที่มีความผิดปกตินะคะของการทำงานของสมอง ซึ่งก็ส่งผลให้ความสามารถแล้วก็สติปัญญาเนี่ยลดลงนะคะ คิดหรือจำไม่ได้ มีอาการหลงลืมค่ะ การใช้ภาษาที่ผิดปกติแล้วก็พฤติกรรม รวมถึงอารมณ์เนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ โดยอัตราการพบโรคสมองเสื่อมจะเพิ่มขึ้นเมื่ออายุเนี่ยมากขึ้นค่ะ เช่น อายุมากกว่า 65 ปี อัตราการพบผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมอยู่ที่ร้อยละ 5-8 นะคะ อายุมากกว่า 85 ปีขึ้นไปพบร้อยละ 30 อายุ ประมาณ 90 ปีขึ้นไปเนี่ยพบสูงถึงร้อยละ 50 ดังนั้นเนี่ยการเลือกบริโภคอาหารให้เหมาะสมค่ะ จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยลดในเรื่องของความเสี่ยงโรคสมองเสื่อมได้ และลูกหลานหรือว่าผู้ที่ต้องดูแลผู้สูงอายุก็ควรที่จะใส่ใจดูแลเลือกอาหารบำรุงสมองให้กับผู้สูงวัยนะคะ ที่มีสารอาหารแล้วก็วิตามินดังต่อไปนี้ค่ะ เพื่อลดในเรื่องของความเสี่ยงจากภาวะสมองเสื่อม บางทีผู้สูงอายุหารับประทานเองไม่ได้ค่ะ ลูกหลานผู้ดูแลนี่แหละค่ะที่จะต้องเป็นผู้หาอาหารเหล่านี้เนี่ยมาให้ผู้สูงอายุได้ทานกันนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะหนึ่งก็คือวิตามิน B ค่ะ เพราะว่าระบบประสาทส่วนกลางของร่างกายของคนเราเนี่ยจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลนั้น ขึ้นอยู่กับปริมาณสารอาหารที่ได้รับอย่างสม่ำเสมอค่ะ โดยเฉพาะวิตามิน B6 แล้วก็ B12 ที่พบมากในเนื้อสัตว์ ไข่แล้วก็นม วิตามิน B9 โฟเลตนะคะ ที่มักจะอยู่ในธัญพืช ถั่วเมล็ดแห้ง แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เช่น นมถั่วเหลือง เต้าหู้นะคะ ซึ่งเรามักจะพบว่าผู้สูงอายุขาดวิตามิน B12 นะคะ เนื่องจากร่างกายของผู้สูงอายุเนี่ยจะดูดซึมวิตามิน B12 จากอาหารได้ยากขึ้น ดังนั้นเนี่ยการทำงานของสมองจึงได้รับผลกระทบเพราะว่าขาดวิตามิน B6 แล้วก็ 12 นั่นเองค่ะ 2 ก็คือโอเมก้า 3 ค่ะ ที่สามารถพบได้ในปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู ปลาอินทรี ปลาจระเม็ดขาวนะคะ ปลาสำลี ปลากระพงขาวเป็นต้นค่ะ ซึ่งโอเมก้า 3 เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความจำ แล้วก็ลดในเรื่องของความเสี่ยงการเกิดโรคอัลไซเมอร์นะคะ รวมทั้งยังช่วยบำรุงหัวใจข้อต่อต่างๆได้ด้วยค่ะ 3 ก็คือกลุ่ม กลุ่มต้านอนุมูลอิสระค่ะคุณผู้ฟังเช่นวิตามินซีวิตามินอีนะคะได้แก่อาหารจำพวกผักใบเขียวผักผลไม้หลากสีผลไม้ รสเปรี้ยวนะคะโดยเฉพาะผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่อุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลนะคะแล้วก็สารฟลาโวนอยด์ข้าวกล้องหรือว่าข้าวซ้อมมือที่มีวิตามิน B รวมวิตามิน E แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆล้วนอยู่ในสารอาหารที่สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระนี้นะคะจะช่วยป้องกันในเรื่องของความเสื่อมในร่างกายช่วยให้สมองไม่เสื่อมเร็วป้องกันการสูญเสียความจำระยะสั้นค่ะ4ก็คือเลซิตินค่ะ เลซิตินเนี่ยพบมากในไข่ไก่ถั่วเหลืองถั่วลิสงเมล็ดทานตะวันจมูกข้าวสาลีแล้วก็ข้าวโพดสีเหลืองค่ะเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการ สร้างสารสื่อประสาทซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาการทำงานของสมองแล้วก็ความจำนอกจากนี้นะคะการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอค่ะก็จะช่วยให้เซลล์ต่างๆในร่างกายรวมถึงเซลล์สมองสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันเนื่องจากทุกเซลล์ในร่างกายจำเป็นต้องใช้น้ำแถม3ใน4ของสมองคนเราเนี่ยก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบอีกด้วยดังนั้นนะคะน้ำเปล่าจึงมีความสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วค่ะสำหรับอาหารที่ผู้สูงอายุควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะคุณผู้ฟังก็จะเป็นอาหารกลุ่มไขมันอิ่มตัวจากสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นมันหมูมันไก่เนยเนยเทียมครีมเทียม มาการีนนะคะอาหารกลุ่มไขมันอิ่มตัวจากพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นกะทิน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวอาหารที่มีน้ำตาลสูงค่ะเช่นขนมหวานหรือเครื่องดื่มต่างๆเพราะความหวานเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเกิดการอักเสบทำให้เซลล์ประสาทที่เชื่อมต่อไปสมองเกิดความเสียหายหรือว่าทำงานได้ไม่ดีค่ะซึ่งอาจจะส่งผลต่อสมองในที่สุดและอาหารที่มีไขมันสูงของหวานต่างๆแล้วก็ของหวานต่างๆเนี่ยแม้ว่าจะมีรสชาติอร่อยถูกปากแต่ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายหลายด้านเลยทีเดียวนะคะรวมทั้งทำให้เกิดในเรื่องของภาวะสมองเสื่อมในอนาคตได้อีกด้วยและนอกจากการเลือกให้ผู้สูงอายุได้รับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงสมองแล้วนะคะคุณผู้ฟังสิ่งที่ไม่ควรละเลยอีกประการหนึ่งก็คือการบำรุงสมองผู้สูงวัยในด้านอื่นๆค่ะเช่นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าจะช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนที่เข้าไปเลี้ยงสมองรวมถึงการให้ผู้สูงอายุฝึกการทำสมาธิทำกิจกรรมที่พัฒนาสมองเช่นการอ่านหนังสือการคิดเลขนะคะจะช่วยทำให้สมองเนี่ยมีความผ่อนคลายช่วยในการจดจำได้ดีขึ้นนอกจากนี้ค่ะการพักผ่อนให้เพียงพอก็ยังช่วยลดภาวะความจำสั้นให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ลดน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของความจำของผู้สูงอายุนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ฟังก็อย่าลืมค่ะหาอาหารที่มีประโยชน์พาทำกิจกรรมที่ ทำให้ร่างกายเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดในเรื่องของภาวะสมองเสื่อมได้นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็ เป็นไปตาม ช่วงอายุด้วยนะคะคุณผู้ฟัง ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ไม่ได้แค่อายุ 60 ปีขึ้นไปละ ประมาณ 40-50 เนี่ยก็เริ่มและในเรื่องของการหลงๆลืมๆ จะเริ่มจากการหลงลืมว่าวางอะไรไว้ที่ไหน หรือกำลังหาอะไรอยู่เนี่ย แบบนี้นะคะ เห็นกันเยอะเลยนะคะคุณผู้ฟัง ฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและก็ร่างกายนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความจำเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หากวันหนึ่งเราจำคนในครอบครัวไม่ได้ อันนี้แย่เลยนะคะคุณผู้ฟัง ก็ฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับผู้สูงอายุด้วยกันแล้วกันค่ะ